สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ น้องๆวง INTO one นะคะ จะไปร่วมงานคอนเสิร์ต แปดหนึ่งแปด ของสถานีโทรทัศน์เจ้อเจียงนะคะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ และสำหรับงานนี้นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าอีก บี บี จะมาแจ้งอีกทีเนาะ และเรื่องที่สองในวันนี้นะคะ ก็คือทางค่ายนะคะได้มาอัพรูปของน้องๆวง INTO one นะคะ เป็นรูปเก็บตกวันฉลองครบรอบร้อยวันเดบิวต์อะเนาะ น่ารักมากทุกคน แคปชั่นว่าหม้อไฟหม้อนี้หอมมากจริงๆ เห็นเหล่าเด็กๆยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีก ทุกคนคือที่หนึ่งในใจของพวกเรา โพลารอยด์ INTO one สุดยอดมากนะคะ น้องๆน่ารักมากจริงๆทุกคน ไปเซฟรูปกันได้ค่ะ และเรื่องที่สามที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือน้อง Liuyu นะคะ ได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ L'occitane ค่ะ ทางแบรนด์ก็ออกมาโพสต์ว่าเขาที่บริสุทธิ์ภายใต้แสงสปอตไลท์ เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ที่ค้นหาการดูแลจากธรรมชาติ เขาที่ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างอ่อนโยน ถ่อมตัว ยินดีกับ Liuyu ที่ได้เป็น brand ambassador ครับนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้อง Liuyu ด้วยนะคะ ที่ได้เป็น brand ambassador เนาะ แล้วแบรนด์กับน้องก็ดูเข้ากันมากเลยเนาะ และแบรนด์นี้นะคะ จะขายผลิตภัณฑ์เพื่อความงามจากฝรั่งเศสนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลย ส่วนน้อง Liuyu นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่น้องขายก็เป็นน้ำหอมนะคะ ทางแบรนด์ก็ออกมาโพสต์ใต้รูปน้อง พร้อมกับผลิตภัณฑ์ว่า ทุกความทรงจำและเรื่องราวดีๆ ล้วนมีความผูกพันกับความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ทุกครั้งที่ได้กลิ่นอบเชย ก็จะนำพาความทรงจำเข้ามาในใจ อย่างนี้ แม่ๆน้อง Liuyu ไปเปกันได้นะคะ น้ำหอมน่าใช้มากต้องหอมมากแน่ๆเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแบรนด์ต่างๆนะคะ ที่น้องๆวง INTO one ไปร่วมงานก่อนหน้านี้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยแบรนด์ชาของน้อง AK เลยค่ะ ที่น้อง AK ไปร่วมงานนะคะ ก็ได้ปล่อยภาพพร้อมกับแคปชั่นว่า ชาเขียวทั้งสามแก้วด้านล่างนี้ แอบเปิดเผยอย่างเงียบๆว่า INTO one Liuzhang ได้ชงขึ้นมาเองอยู่ภายในสามแก้วนี้ ลองมาทายกันว่าคือแก้วไหนนะคะ คือเมื่อเห็นชาเมื่อไหร่ก็รู้สึกกระหายเลยนะทุกคน อยากกินน่ะ เราชอบชามากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แบรนด์โอเฟสที่น้อง Linmo ไปร่วมงานนะคะ ก็มาอัพรูปน้องพร้อมกับแคปชั่นว่า เหล่าไอศครีมที่รักรีบมาเก็บของขวัญฤดูร้อนที่แสนสดชื่นแบบเดียวกันกับ INTO 1 Linmo ก็คือมาขายของนะทุกคน มาชวนให้ไปร่วมกิจกรรมนะคะ และก็อีกแบรนด์หนึ่งที่น้อง Linmo ไปร่วมงานนะคะ ก็มาอัปเดตอีกว่า คุณเคยใช้ Red Scorpion Essence ในการดูแลผิวของคุณไหม แล้วรูปน้อง Linmo ก็คือดีค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ ต่อไป แบรนด์นีเวียนะคะ ที่น้องเคยหยิบไปร่วมงานก็ปล่อยคลิปของน้องออกมานะคะ แคปชั่นว่า ฤดูร้อนนี้สิ่งที่รอคอยไม่ใช่น้ำแตงโมปั่น แต่เป็นคุณที่เปล่งประกาย ให้พวกเราเป็นเด็กที่เปล่งประกายที่สุดในฤดูร้อนไปด้วยกันนะคะ น้องเคอก็คือหล่อค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือจะมาเมาส์รูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัปเดตกันเหมือนเคยเนาะ คนแรกเลยค่ะ น้อง Mika นะคะ น้องก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า Coffee on my shirt นะคะ ก็มาแบบหล่อคูลพร้อมกาแฟแล้วก็ของกินค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง AK นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า เวลาที่ผมเหนื่อยล้ามักจะมีดนตรีดีๆ และความปรารถนาที่สร้างสรรค์ คอยปลุกให้ผมมีสติ AK คนนี้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ นี่ แล้วรูปน้องก็คือน่ารักมาก เป็นลุคในรายการ Playfeed อะเนาะ ดูน่ารักแบบนุ่มนิ่มละมุนละมุนอะ เออคือดี ชอบลุคนี้นะคะ ปลื้มค่ะ ส่วนน้อง Nine นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า พวกคุณฟังผมร้องเพลงหรือยังครับ ผมได้มีโอกาสกลับมาร้องเพลง Put Number Five for Cute in Input Methods อีกครั้ง ผมรู้สึกดีใจมากๆ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเหมือนกันกับผมนะครับ ก็เป็นรูปน้องในรายการ Playfeed อะเนาะ อี พี ล่าสุดที่ไปปิ้งบาร์บีคิวกัน แล้วก็ร้องเพลงกัน แม่ๆตามไปดูกันได้นะคะ น้อง Nine เสื้อแดงก็คือปังมากทุกคน แล้วน้องก็มีมาอัพคลิปน่ารักๆกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า ช่วงหนึ่งที่ตกหล่นในชีวิตประจำวัน แล้วก็คูณเลขเจ็ดนะคะ ก็เป็นรูปน้องเนาะ อืม หล่อค่ะ แล้วก็มีน้อง Patrick มาแจมด้วยนะคะ ต่อไปน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพคลิปโฆษณาที่น้องไปร่วมงานด้วยนะคะ แคปชั่นว่า กลิ่นหอมหมื่นลี้มักจะเชื่อมโยงความทรงจำดีๆเสมอ ชั่วพริบตาเดียวที่ได้กลิ่นหอมหมื่นลี้ ช่วงเวลานั้นก็จะกลายเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน ก็คือขายของนะคะ แม่ๆน้องใครที่ยังไม่ได้ดูโฆษณาก็ตามไปดูโฆษณากันได้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าดีงาม และยังไม่หมดนะคะ น้องนะคะก็มาอัพคลิปน่ารักๆกับเพื่อนๆด้วยค่ะ น่ารักมาก ส่วนคนสุดท้ายนะคะ น้อง Linmo นะ น้อง Linmo ก็มาอัพรูปโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นสีฟ้าค่ะทุกคน ก็คือ Linmo สไตล์เช่นเดิมค่ะ มาแค่มือบ้างละ มาแค่โต๊ะบ้างละ มาแค่วิวบ้างละนะคะ Linmo สไตล์ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้เนาะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย